จัสเปอร์จ้าหน่อยครับ สวัสดีค่ะ <laughs> พ้อกันอยู่แล้วค่ะเช้านี้กับต้นบีทรูทนะคะ เนี่ยค่ะกำลังเริ่มเป็นหัวแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาหัวมันมาปั่นกินเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพน้องจัสสวัสดีครับก่อนเร็ว จะหือจะแม่นเห็ดเร็วหลักอ้ายเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กะมีขี้มูกนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง เอาจังๆให้ดูหน่อย ตอนนี้ 1 ขวบกับอีก 3 เดือนเด้อค่ะ เป็นบ่าวแล้วสิเอาเมียแล้วมันว่าช่วงนี้ก็อยู่แต่ในสวนนี่ล่ะค่ะ นั่นไหนไปใส อยู่กับลูกชาย กินไหมครับอ๋อ no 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 เดี๋ยวแม่นุ้ยเอาให้เอง ออกมานี่ครับ เดี๋ยวนุ้ยเอาให้เอายืน หนึ่ง สอง สาม เด็ด เอากิน ขอบคุณครับแม่ก่อน โอเค อร่อยไหม ถามกับว่าตอบเว้ย พ่อใหญ่เนี่ย น้องจัดครับ ไม่เอาลูก นั่น ไปเด็ดมาอีกล่ะ เด็ดกินได้เลยค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเด้อค่ะ น่ะ เหยียบผักไปเบิดละพี่น้องเอ้ย เอ้า ต้นกล้ามะเขือเทศค่ะพี่น้อง เกิดขึ้นเกือบ 80-90% เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวจะไปลงดินค่ะ นักเรียนคะ เพิ่นนะ โอ้ พี่น้อง ลูกเว้าคะ อ๋อค่ะ ผักเริ่มใหญ่แล้วค่ะ นั่นคือ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงบักเขือที่ปลูกกันมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ จัสเปอร์พาชมสวนแล้วค่ะ จ้า เพิ่นนะ อันนี้คือฟักทองนะคะ กำลังขึ้นเลยค่ะพี่น้อง จุ่มจุ่ม อย่าเหยียบนะลูกนะ เห็นบ่เนาะ นี่คือแปลงมะเขือของหมู่เฮานะคะ มีมะเขือแล้วก็มีพริกนะคะ ตรงนู้นคือบักบวบ สวัสดีค่ะ เก็บบักถั่วไปไว้ตำส้มกินตอนเที่ยงก่อนพี่น้อง กำลังเริ่มใหญ่ เอาแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อค่ะ หนึ่งหน่วย ไหนล่ะ สองหน่วย ฮ่าฮ่า สามหน่วย สี่หน่วย มีเศษอาหารนำเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ พอได้กินอยู่พี่น้อง เอ้า เน่า หน่วยนี้เน่า โอ้ บ่แม่น ดกบ่คะ เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ หว่านๆ ถิ่มไว้มันก็ขึ้นมา นี่ก็แม่น เฮ็ดข้างแบบง่ายๆ ค่ะ นี่ก็แม่น อันนี้ก็ผักขะแยงอะค่ะ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ของกับผักขะแยง นี่ก็บักเขือ เบี้ยสลัดก็หลายหลาย ใครอยากได้ก็มาแบ่งไปแปะเด้อค่ะ ตัวนี้ก็แปะไว้แน่ละล่ะ เริ่มอีกแล้วค่ะ แป้วอีแม่ ดอกแค ไหนถุง น้องเห็นถุงไหมลูก ฮะ น้องเห็นถุงไหมครับ ไหนเก็บอะไรมา ไหนมาดูสิ อันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม ดอกแค ดอกแค มาเอาถุงมาให้แม่เถอะมา เฮ้ยเอาไอ้นั่นมาให้แม่เถอะมาเดี๋ยวแม่นุ้ยใส่เองมา โอ้ยอย่ามาไล่ถอดพะไง อาตัก ขอบคุณครับ ตักใส่ให้แม่นุ้ยเร็ว โอ้ยเดี๋ยวจะโมงดอกครับ มึงไปไหนกันนอน มา เอาเห็ดเอา ขยับเข้ามาให้ลูกมันตากแดดแล้วเนี่ย เนี่ยมานั่งตรงนี้ เร็วลูกเร็ว จัดเอ้ย อ้าวมึงพ่อใหญ่เขาเห็ดกันกันค่ะกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันพ่อใหญ่เขามัน เดี๋ยวสาวนุ้ยสิ เอาดินใส่ถุงเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวสิไปเอาสลัด <coughs> ใส่จักต้นสองต้นเนาะค่ะ ไว้ ถามว่าเป็นหยังจังบ่ปลูกลงดินก็ปลูกลงดินส่วนหนึ่งล่ะค่ะอีกส่วนหนึ่งก็ปลูกใส่กระถางเพื่อมีคนเพิ่นขอซื้อแบบกระถาง แล้วก็เฮ็ดไว้ แต่ขอซื้อแบบกระถางคือขายยกกระถางเลยเด้อค่ะ สาวนุ้ยขายอยู่ที่กระถางละ25 บาท ถามว่าคุ้มกว่ากันบ่สิคุ้มกว่าอยู่ เพราะว่าแบบกระถางเนี่ยเฮาสิกินได้ ถ้าแม่นเฮาดูแลดีสิกินได้อยู่ประมาณ 4-5 เดือนเลยเด้อค่ะ เต็มที่เด้อเต็มที่ ประมาณ 4-5 เดือนก็คือค่อยๆเลาะใบไต่เพิ่นกินค่ะ เฮาสิกินหลายปานใดเทื่อหนึ่งแม่นบ่คะแต่ถ้าเฮาไปซื้อตลาดเนี่ยกำละ10 บาทกำละ20 บาทเนี่ยเฮาก็กินแค่เทื่อเดียว2 เทื่อแค่นั้นล่ะค่ะ คน กลุ่มหนึ่งเพิ่นก็เลยเลือกที่สิซื้อเป็นกระถางเนาะค่ะ ถามว่าขายจะขายหม้องใดก็โพสต์ขายใน Facebook ในกลุ่มที่เขาให้ขายของล่ะค่ะไปโพสต์อยู่ในนั้นนะคะ ตากแดดทำไมล่ะลูก เอา เนี่ยมาทำแบบแม่ไม่ได้นะไม่ได้นะเอานี่เอา ไปนู่นไปตักดินเหมือนเดิมไป โอ้ยลูกก็จะแม่นมาดื้อได้ค่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ลูกไม่ได้ น้องจะไปทำอะไรก็ไปทำไปลูกไป ไม่ได้แม่เอาออกโอ้ยน้องพ่อใหญ่เอ้ย อู้ ตัวนี้ก็จะแม่นเนาะพ่อใหญ่ อู้ แม่มันสิเฮ็ดแล้วจักเทื่อ ไม่ แม่ไม่ได้ว่าอะไร แม่บอกว่าอย่ายุ่งแม่ แม่ทำไม่ได้นะลูก โอ้ โอ้ เออ หัวเหลื่อมตากแดดอยู่นั่นล่ะค่ะ มาปิดคลิปให้แม่นุ้ยหน่อยครับ ปิดคลิปโดยการที่พ่อใหญ่จัดเปิดมาเก็บมะเขือเทศเด้อค่ะพี่น้อง เก็บหน่วยมัน อะโจโก <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> เอาลุกขึ้น เออ เก็บเอาหน่วยเขียวๆ มันนี่แหละค่ะ บ่อึดดอก มะเขือเทศพี่น้องเอ้ย จะได้จะสิหม่มค่ำหม่มแลงดอกค่ะ <laughs> เอาเด็ด บ่ต้องเสียดาย มีหลายต้นอยู่ สำหรับคลิปนี้กะให้พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วเก็บมะเขือเทศปิดคลิปให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม <laughs> ผีบ้าสองคนนี้เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ น้องจานหันมาสวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย